กฎของการลงทุนเวลา สมองมักผูกพันอะไรก็ตามแต่ที่ตนเองได้ลงลงทุน ลงแรง หรือลงเวลา จงอธิบายนะครับ หรือตอกย้ำว่าเขาได้ลงเวลากับเรามามากเท่าไหร่แล้ว เช่นเนี่ยคุณรู้ไหมเนี่ยเราคบกันมาตั้ง ห้าปีเนี่ยหนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวัน คิดง่ายๆสามห้าสิบห้า เราใช้เวลาอยู่ร่วมกันมามากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย วัน ที่เราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน มันเป็นสิ่งที่วิเศษที่สุด สิ่งนี้จะทำให้สมองรู้สึกว่าอะไรก็ตามแต่ที่ได้ลงทุนลงแรงลงเวลาไปแล้ว จะไม่อยากผิดหวัง และจะไม่อยากให้ทุกอย่างมันสูญเปล่า สมองจึงเกิดความผูกพันเป็นอย่างมาก และจะหาวิธีการทำอย่างไรก็ได้ให้คนคนนี้ กลับมาอยู่ในชีวิตดังเดิม ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับ ราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับ จะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับ รวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สาม ราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้ง สี่ คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับ โปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง ห้า ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ